Yamaha V เจ็ดสิบ อาการจอดนาน ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ หนูกัดสายไฟ ไฟไม่ออกที่หัวเทียนครับ วิธีแก้นะครับ มาดูกันเลยครับ อันนี้คือหนูกัดสายไฟยับเยินมาก ก็อันดับแรก เช็คไฟที่หัวเทียนว่ามีหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ถอดออกมาเนี่ย ปรากฏว่า ไฟที่หัวเทียนไม่ออกครับ แล้วมาไฟที่เข้าแล้วก็มาเช็คตรงกล่องนะครับ ก็คือมาเปิดฝาตรงนี้ดูบริเวณกล่องเนี่ย สายขาดหมดเลย สายที่ขึ้นมาจากมัดไฟเนี่ยก็ขาด ก็ต่อใหม่ครับสำหรับสายที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้รถติดได้นะครับ ก็จะมีเส้นสีดำครับ เส้นสีดำเนี่ยก็จะเป็นกราว กราวก็ต่อเข้ากับตัวถัง มีสามเส้นเนี้ยยังไงถ้ารถดียังไงก็ติดครับ ระบบน้ำมันมาเครื่องแน่นไม่หลวมยังไงก็ติด อันนี้เป็นแดงขาว แดงขาวก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ ที่จะคอยไปเปิดกล่อง อันนี้จะเป็น เป็นเส้นดำแดงนะครับเนี่ย เส้นดำแดง ผมก็ต่อใช้ ใช้เส้นขาวแดงในการต่อ แล้วก็เข้าไปในกล่อง เส้นดำแดง หลักๆมีสามเส้นครับ มีเส้นสีดำต่อกราว เส้นแดงขาวเข้ากล่องเป็นเส้นสัญญาณ และเส้น เส้นดำแดงเป็นเส้นไฟจุดระเบิดนะครับ เข้ากล่องอีกทีนึง หลังจากเข้ากล่องแล้ว ก็จะมีเส้นสีส้มครับ อันนี้เป็นไฟที่จะออกจากกล่อง ไปเข้ากับคอยหัวเทียนนะครับ <coughs> เข้าตัวนี้ อันนี้ก็จริงๆมันต้องขันน็อตนะครับ แล้วก็ ก็ใส่ไว้อย่างนี้ มันก็ต่อโครงได้ครับ หลังจากที่ไฟไม่ออก พอเช็คอีกทีต่อตามที่ผมบอกเนี่ย เช็คอีกทีไฟก็มาครับ รถก็สตาร์ทติดได้ครับ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมครับ วี เจ็ดสิบ Yamaha V เจ็ดสิบ รถรุ่นเก่า ไปประยุกต์ใช้กับพวก วาย แปดสิบ ได้ครับ โอเคนะครับ ถ้าสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อการซ่อมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เป็นแนวทางในการซ่อมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ